ต้นประเดิม
ชูแรกพูดพูดอย่างไงต้นประเดิมต้นแรก
ต้นประเดิมต้นแรก
ต้นแรกของสวนดูเถาะนี่นะอ่า
เออต้องสวนต้นต้นแรกของสวนดูถั่วดูถั่ว
ดูถั่ว ดูถั่วอ่าของลุงถาวร
เออ
นะ
มันมีอยู่สองต้น
นี่ อ่ามีสองต้น
นี่
นี่
นี่ ดูนะ
อ่า
มันจะท่วมหัวผมแล้ว
อ่า จากจากที่มาเมื่อคราวที่แล้ว
แค่นี้ แค่นี้
<laughs> อ่า โอ้ ที่ที่ที่มาถ่ายเมื่อสองอาทิตย์นะนะ
อ่าแค่นี้น่ะนะ
แค่นี้นะ
จ้าเนี่ยมันขึ้นมาวุบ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 
เนี่ย เนี่ยจากสองสองอาทิตย์ไม่ขึ้นมาเกือบสองเกือบสองฟุตอ่ะ
เออ เกือบสองฟุต
เนี่ยความโตเร็วอ่ะเกือบสองฟุต
ความแตกต่างนะความแตกต่าง
ความแตกต่าง และและยอดใหม่เห็นไหม
ยอดใหม่นี่ไม่ต้องกลัว
นี่ยอดใหม่ใบจะใหญ่
ไปสิใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเขาแก่ขึ้นแล้วมันจะจะเขียว อืมอืม
อันนี้ผมลองฉีดขาดูเนี่ยดูขาสิ
อ๋อ โอ้นี่แหละ
ขามันแตกกอใหญ่เลยเนี่ย
นะ แตกกอใบก็เขียวเห็นไหม
ใบเขียวผมจะ
อ๋อ
ได้ขยายพันธุ์แล้ว
อ่า
ดูมะเขือนี่ผมก็เลยฉีด
อ่าดูดอก
ที่ว่า เออ
<laughs> ดูดอก
คุณณัฐวุฒิบอกว่ามะเขือก็ฉีดได้
ครับ ฉีดได้หมดเออนี่แหละ
เออดูนะผมฉีดดูเนี่ยดูดอกสิดู
เนี่ยดูดอก <laughs> ดอกออกสะพรั่งเลย
กำลังออกดอกออกหน่วยระยิกเลยเนี่ย
อ่าเนี่ย
นี่มะเขือนี่
อืม อ่า
ก็ต้องขอขอบคุณ อาดี สองห้าห้าหนึ่งของท่านดรกร Sukkasem
อ่า อ่า
ที่ช่วย ค้นคว้ามาให้ชาวเกษตรกรได้ใช้
อ่า
ผมคนหนึ่ง ที่จะต้องยอมรับในคุณภาพของคุณ อาดี
ด็อกเตอร์กรอ่าของอาดีครับ
และ อาดีของคุณดรกร Sukkasem
อ่า ครับ
ดูเถอะดูเถอะ
อ่า
มาบึงโลด
อืม
เนี่ยผมยอมรับตรงไอ้ตรงจุดนี้เนี่ย
อ่า
ที่ว่า มันจะตายแล้วมันฟื้นมาได้ยังไงนะ
เออ
เนี่ย
ใช้อาดีแล้วฟื้นเลย
เออ
อ๋อ
ตอนตอนท่านมาครั้งแรกนี่ใบยังไม่ขนาดนี้เลยเออ
ใช่ ใบใบใบขนาดนี้อ่าใบอย่างนี้นี่ดูมันแตกแตกยอดใบดูใบ
เออแต่ยอดใบ
อ่า เนี่ยใบเนี่ย
ดู เออ แล้วไอ้ตรงนี้นะมันไม่น่ามาเป็นเหยื่อหุ้มอย่างนี้นะ
โอ้ อ่า อ่าตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลือกมันจะหุ้ม
เออเปลือกมันหุ้มแล้วนี่มันกำลังหุ้มแล้วนะ
อ่า อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เยื่อเนื้อเยื่อมันจะมาสร้างเขาสร้างเนื้อเยื่อไงเนื้อเยื่อจะหุ้มหุ้มแผลใหม่
เนื้อเยื่อมันกำลังคุมกำลังสร้างเนื้อเยื่อเนี่ย
อ่า
เพราะว่าผมไม่น่าเชื่อว่า ผมว่ามันผมว่าจะฟันทิ้งแล้วเพราะว่ามันตายแล้วเนาะ
<laughs> ไม่ยอมตายเนาะ
ไม่ตายแล้ว
มาเจออาดีไม่ตายเลยฟื้นเลย
พอได้อันนี้มานี่ไม่ตายอาดีอาดีอาดี
<laughs> เออได้อาดีแล้วฟื้นเลยทันทีเลย
ฟื้นเลย
เออนี่แหละ
นั่นแหละนี่เนี่ยอันนี้แหละจุดที่ผมสง ที่ต้องใช้นะ
เออจุดสนใจที่สุดคือตรงนี้
จุดสนใจที่สุดคือตรงนี้ว่า
คือจากจากจะตายแล้วมาฟื้น
จากสภาพที่ตายเนี่ยมันฟื้นได้ยังไงเอา
เออ <laughs> เออ
เอาจริงๆยาทุกขนาดผมก็ฉีดไปแล้วแต่ไม่ได้ผลไม่ได้อะไรมีแต่เหลืองเออเออจะใบร่วงหมดเลยเนี่ย
อ่า <laughs> เออ
ใบร่วงหมดจริงๆ
เออหลังจากใช้ อาดีสองห้าห้าหนึ่งไป
อาดีสองห้าหนึ่ง
เอ๊ะที่ที่ที่มา
ตอนปรับสูตร
อ่าตอนมาปรับสูตรได้
ตอน
มาปรับสูตร
ประมาณสาม
มาปรับสูตร
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์เนาะ
สามอาทิตย์
แล้วมีความแตกต่างยังไง
มีความแตกต่างตรงที่ว่ายอดมันโผล่ขึ้นมาต้นมันก็เริ่มใสขึ้น
อ่า อ่าไม่เขียวเหมือนเมื่อก่อนเนาะอ่า
มันไม่เขียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วดำใบมันก็ไม่เหลืองเหมือนแต่ก่อน
อ่านี่เริ่มแตกยอดใหม่แล้วเห็นไหม
เริ่มแตกยอดไหมแล้ว
นี่แตกยอดใหม่ทุกทุกทุก
จ้ะ ทุกกิ่งเลย
อ่าทุกกิ่งเลยนี่นี่นี่อ่า
ตั้งแต่ราก
อ่า
ถือว่าใช้ได้สามซีซี
สิบหกลิตร
อ่า
ต่อน้ำสิบหกลิตร
อ่าพอถังเราสิบหกลิตรเนาะเออเราก็ใช้แค่สามซีซีพอ
จ้าจ้า จ้า
อ่าเพราะเพราะอีกอย่างหนึ่งต้นเรายังเล็กอยู่เราก็ใช้แค่สามซีซีพอ
ใช่ อันนี้วันที่สิบสอง
อ่า
สิบสองเดือน เดือนหน้าเนี่ย
เดือน เดือนหน้าก็จะครบสามเดือน
ธันวา
อ๋ออายุครบสามเดือนสิบสองเดือนหน้า
จ้ะ
จ้า
อ๋อ
จะครบสามเดือน
อ่า
สิบสองธันวา
อ่า
โอเคเนาะ
แล้วตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงใบเริ่มเขียวขึ้น
จ้ะ ใบเริ่มเขียว
เริ่มเขียวขึ้นแตกยอด
ผมว่าดีมากเลยเนี่ย
อ่าแตกยอดใหม่
ดีมาก
อ่า
มันแตกยอด
อ่า
แล้วก็ต้นมันก็สมบูรณ์ขึ้น
อ่าอ่า
แล้วก็ใบมันก็เชิงจะใหญ่ขึ้น
อ่าเดี๋ยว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 มันแตกแตกยอดใหม่ใบใบใหม่ของมันเนี่ย
ไม่เหมือนแต่ก่อน จ้า
มันจะใหญ่ขึ้น
จ้าจ้า
ใบจะใหญ่ เนาะแล้วก็มาเดี๋ยวมันก็จะสีเขียวเข้มขึ้น
จ้า ใช่
อ่านั่นแหละ
อันนี้ต้องขอบคุณอาดีมากๆ
<laughs> พูดง่ายๆว่าตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วว่ามันจะ <laughs>
เห็นผลเห็นผลเห็นผล มีคนโทรสั่งผมเยอะแยะเลยเขามาเข้ามาดูเนี่ย
อ่า อ่า
เขาบอกอาจารย์
อ่า
ถาวรช่วยติดต่อให้ผมหน่อย
อ่าเออ
บอกไม่ยากเดี๋ยวจะติดต่อให้
อ่า
สี่
สองเดือน
โอ้
ปีสอง
เหมือนกัน
แต่ต้นนี้ใหญ่มากเลย
เดือน
ครับ
นะเนี่ยโอ้โหลำดูลำต้น ลำต้นใหญ่มากเลยดูเนี่ยนี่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 เห็นไหม
ค่ะ
ของทุงดู
อ้วนนะ
อ่าใหญ่มากต้นนี้ใหญ่มากแล้ว
<chuckles> ตรงโคนแกก็อ้วนนะ
แล้วต้นนี้ได้ลูกแล้วใช่ไหมปี
เคยเป็นดอกปีที่แล้วครับ
ที่ผ่าน ปีออกออกดอกแล้ว
ออกดอกปี
ค่ะออกดอก
อ่า
ที่แล้ว
แล้ว แต่แกยังไม่ติดผล
แต่ยังยังไม่ เอ้ยยังไม่ยังไม่ยังอ่าเพราะว่าเพิ่ง เพิ่งเป็นสาว
แกยังเล็กอยู่ ปีกายแกยังเล็กอยู่
อ่าปีนี้
เพิ่งเป็นสาว
อ่า นี่นี่นี่ลำต้นสวยมาก
ค่ะ
ตอนเป็นที่แรกสามปีห้าเดือน
ครับครับ อ่าอ่า เดี๋ยวมาติดตาม
แล้วก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะ
อ่าอ๋อนี่ใช้ตัวเดียวเลยว่าพูดง่ายๆเออ
ใช่ใช้ตัวเดียวนี้แหละค่ะ ไม่ได้ใช้อันอื่น
เออ โอ้แสดงมั่นใจมากเลยนะ <laughs> แสดง
ใช่ค่ะ มั่นใจ
อาดี
มั่นใจ
ยอมรับแล้วค่ะ
สองห้าห้าหนึ่งครับ
อาดีสองห้า
เมื่อก่อนนี้มันเหลืองเนาะ มันใบเหลือง
อืม
มันใบเหลือง
อ๋อ หลังหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยเขียว
ใช่
เขียวใบมัน
มันก็เขียวเข้มใบมัน
นี่ นี่
แต่มันกรอบเลยนะคะเนี่ย
ถือว่าสม ครับเนี่ยใช่ มันจะทำให้ใบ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 อ่อนเนี่ยมันจะทำให้แก่แก่เร็ว
แต่มันแต่มันก็ยังมีแมลงแทะอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่
นิดหน่อยอันนี้
ไอ้
มันไม่ใช่สารเคมีเนาะอ่ามันก็ธรรมดาแต่มัน
ใช่ค่ะไม่ใช่สารเคมีมันก็มีแมลงแทะมั่ง
ก็นิดนิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไร
ค่ะ นิดๆหน่อย
อ่านี่
ๆ ก็ไม่เป็นไร แบ่งๆเขามั่ง <laughs> แบ่ง
ครับแบ่ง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 กันกิน ก็
ๆ กันกิน
ถือว่าเป็นอาหารเขาเนาะ <laughs> นี่
<chuckles>
ถือว่าสวยครับ
ค่ะ
บางคนก็บอกโอ้ทำไมปลูกปลูกเสร็จแล้วเขาจะเอาโอ้รุ่นคุมไม่นี่คุมกลัวแดดจะส่องกลัวจะร้อน
ใช่เมื่อก่อนก็คุมเหมือนกันแล้วไม่รู้
ไม่ได้ <laughs> อ่าอ่า
ทีนี้ก็ติดตามในยูทูบ ของนี่แหละ
ครับ
ก็เลยอ้าว
เขาต้องการแสงแดดเพื่อเพื่อเพื่อปรุงปรุงอาหารเออ
ก็เลยรื้อกันออกไงก็รื้อสแลนออกหมดเลยเมื่อก่อนนี่นะ
อ่า อ่า อ่า
เขียวมา
กั้นแดด
อมกันหมดเลย
<laughs> อ๋อน่านั่นแหละ คือกลัวกลัวเขาจะร้อนกลัวเขาจะยังไง
ก็ จ้าก็ความไม่รู้นะ
อ่า
ไม่รู้
เนาะ
ใช่ใช่
ไม่รู้ปลูกลึก
นั่นโอเคอยู่
คนเขาไม่เชื่อนะป้าคน
ทุพอทุเรียนทุเรียนเขา
คนเขาไม่เชื่อว่าปลูกทุเรียนได้เหมือนกันเมื่อก่อนหนูก็ไม่เชื่อว่าปลูกทุเรียนได้แต่เดี๋ยวตอนนี้หนูเชื่อแล้ว
เขา <laughs> อ๋อ <laughs>
ว่าปลูกทุเรียนได้
ดู อ่าทุเรียนได้โตใบงามสวยนี่
ค่ะ อีสานเรานะมีดีเหมือนกัน <laughs>
อ่า <laughs> ที่ที่สังคมของน้องนั่นก็ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกแตกยอดแตกยอดนั่นดีละ
จ้า
ดูดูดูความใหญ่
นี่ค่ะ มันอ้วนนะคะนี่
<laughs> นี่ อวบอวบอ้วนเนี่ยต้นต้นสมบูรณ์มากเนี่ยต้นสมบูรณ์ครับ อืม อันนี้พร้อมพร้อมที่พร้อมที่จะมีลูกได้แล้ว
อ่า
เนี่ยต้นนี้พร้อม
มันเบ่งเบ่งเนี่ยว่ามันเบ่งเบ่งมันสงสัยมันจะ
อ่าเบ่งใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะปริ เนี่ยออกเขาจะออกตาม
มันเป็นเบ่งเบ่งนะป้า
นั่นแหละอย่างนี้แหละเขา
มันเบ่งเบ่งอย่างเงี้ย
ความสมบูรณ์เขาไง
ปีที่แล้วเนี่ยเป็นตัวนี้เลยนะ
อ่านี่แหละตามต่อ
เหมือนคนท้องเหมือนงูกิน
ลงมาอย่าง
อ่า
อิ่มอ่ะ
นี้เลย
นี่แหละนี่แหละเขาจะ
หนูว่า
ใหญ่ก็หัวแม่มืออีก
อ่า เห <laughs> รออ่า
ดอก
มันกิ่งเล็กเนาะมันก็รับไม่ได้ปีกายนี่น่ะ
ถูก อ่า ก็ พอพอ
ใครดูเฟซเขาก็มาดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพอเสร็จแล้วเราค่อยค่อยแต่งดอกแต่งนั่นเอา
อ่า
อ่าตัด
เห็นไหมเนี่ย
อะไร
หนูว่าน่ะมันเหมือนเหมือนน่ะป้า
เนี่ยมันมัน เออเนี่ยนี่แหละเตรียมมันเขาเตรียมตัวแล้วเนี่ยเตรียมตัว
อ่า
เตรียมตัว อ่าอืม อ่าแล้วต้นต้นต้นนี้เป็นไงฮะต้นนี้
อ๋อต้นนี้แกป่วยค่ะ
อ๋อเมื่อก่อน
ตอนแรกๆแกป่วยนะคะ
ตอนแรกๆป่วย
ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เอา อาร์ ดี มาใช้แกก็ฟื้นคืนมา
อ้าว
เห็นไหมนะคะ
อ้าว
ยอดออกเป็นสองยอดเลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยออกเป็นสองยอดเลยก็เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ แตกเออ
เก็บไว้เลย
เออเก็บไปเลยดีแล้วดีแล้วครับ
ใช่เก็บไว้เลย
อืม เป็นสองยอดไปเลย
ค่ะฟื้นใหม่แล้วนะคะเนี่ย
อ๋อ
ปลูกพร้อมๆกันนั่นแหละค่ะ
เออ แต่แต่หลังหลังจากป่วย
ใช่
ตอนนี้เริ่มเริ่มดีขึ้น
แก
อ๋อนี่มี
ดีขึ้นมากเลย
แมลงนี่กิน
นี่ไงเขาเขาเขา
อ่า เนี่ยเขาขยายอ่า
แตกใหม่ ขยายเนื้อต้นลำต้นเขาใหม่เลยค่ะ
ขยาย อ่าลำลำแตกอ่า
เนี่ย
เป็นสองเป็นเป็นสองกิ่งเลยยอด อ่า
เขาป่วยเขาป่วยฟื้นใหม่
อืม อืม
ก็ใช้ตัวนี้ ฟื้นคืนมา
อืมแตกแล้วโอ้โหแตกแตกดีแตกดี
ปลูกสามปี
หนูยังไม่กล้าเอาออกเพราะว่าให้เขาปรุงอาหารช่วยกันก่อน
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องเอานี่แหละให้เขาเต็มที่เลย
หนูก็เลยปล่อยไว้เลย
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย เขาจะได้สังเคราะห์แสง
เนี่ย ยอดอ่อน
รับปรุงช่วยปรุงอาหาร อืม
สามปีแล้วย้ายออกมาครับนี่
อ่า
ป่าไผ่ราก
ออกมาจากป่าไผ่เลย
เอายัง
นี่
อ๋อ
เอา <laughs> ละ
<laughs> นี่อันนี้ต้นนี้ย้ายย้ายมาจากเมื่อก่อนปลูกใกล้ๆต้นต้นไผ่
ค่ะ
ตาไผ่
ปลูกในป่าไผ่
อ่าในป่าไผ่มันต้นไม่โตเนาะ
ทีนี้ย้ายมามันไม่โต
อ่า อ่า
แกก็ฟื้น
อันนี้ ตอนนี้ฟื้นละฟื้นละอ่านี่ฟื้นละดูใบ
ฟื้นแล้วค่ะ
ใบเขาแตกมาใหม่
ใบก็แตก
อ่านี่
ใบแตกมาใหม่ ใบใหญ่ด้วยค่ะ
ใบใหญ่ใบใหญ่ใช่ใบจะใหญ่
คุณจะเชื่อไหมว่าเขาได้สี่ปี
<laughs>
<laughs> แต่เขาฟื้นคืนมา
อ่า
นี่เขาไม่ตาย
นี่ ไม่ตาย
ถ้าเรารู้วิธีมัน
หลัง อ่า จากจากว่ายากๆมันก็ไม่ยากแล้วเนาะอ่า <laughs> อ่า
มันก็ดูแล ง่ายขึ้น จากที่ว่า คนเขาบอกว่าไอ้ทุเรียน ทุเรียนมันปลูกยาก
ยากอืมใช่ถ้าไม่รู้วิธี
ใช่
แต่ถ้ารู้วิธีแล้ว
ง่าย
ง่ายเนาะอ่านี่
ค่ะ
นะครับ นี่ ใบใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ผมลงมาฝาครึ่ง
อ๋อลดลงมา
ผม ครับลดลงมาฝาครึ่ง
อ๋อ อ่า
ต่อน้ำสองร้อยลิตร แต่ก่อนผมใส่สองฝา ตอนนี้ผมลงมาฝาครึ่ง
อ่าได้ได้ได้ น้อยไม่เป็นไรแ
ครับ
ค่ะ
ต่อย่าเยอะ
ครับ
<laughs> แต่อย่าเยอะ
ประหยัดค่ะไม่ไม่
ประหยัด
ไม่ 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 ไม่เปลืองงบประมาณด้วย
<laughs> ไม่เปลือง นะประหยัดต้นทุนมาก
ชอบตรงนี้แหละ ชอบตรงที่ประหยัด <laughs>
ประหยัด <laughs> ประหยัดแต่แต่มีประสิทธิภาพ
ใช่
นี่
ประหยัดแต่มีอาหารของพืช
ครบ
เต็มครบเลย
ครบอ่า
เห็นไหมเนี่ย ดู ดู ดูดู
เนี่ยใบอืมทุเรียนอืม
ดูทุเรียน
สุดยอดสุดยอด
เขาจะหนัก
พอต้น
โอเนี่ย
ต้นเขาแตกลายงา
ลูก
แตก
เป็นลูก
ใช่
ดีมากเลย
เป็นดอกไปเรื่อยไปเลยเนี่ย
ขยายเดี๋ยวจะโตเร็วเนี่ย
ค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็มาชมสวนสวนยางนะฮะสวนยางของคุณแก้ว
ใช่ สวนยางต่อ
อ้าว
จากสวนเงาะค่ะ
ที่ อ่าสวนเงาะสวนทุเรียนเราดีเรามาต่อด้วยสินสวนยาง หลังจากใช้
ใช่
อาร์ ดี นะตัวนี้
ใช้ได้กับสวนยางป่ายางเรา ยางพาราเราก็ได้
อืม
ได้ผลเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่า เขาก็โปรตีนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ทำให้หน้ายางเรานิ่ม
อืม
กรีดง่าย ได้ ผลผลิตเพิ่ม
อืมน้ำยางขาว
น้ำยาง ขาว
ครับ น้ำ
คนกดก็ง่าย
น้ำยางน้ำยางจะไหลดี
ใช่
อืม
คน คนน้ำกรดก็ง่าย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ ตุ้ยไวอะ <laughs> เขาเรียกว่าตุ้ยไวไง
<laughs> ใช่ไหม
อ่า มัน
<laughs>
มันแค่นไวน่ะ
เออ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่ง
อืมใช้เวลาน้อยลงใช้น้อยขึ้นไหม
มันมันมันไม่ มันไม่ติดโปร
อืม
น้ำยางไม่ติดโปร
อ๋อมัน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 ร่อนมัน
ค่ะ ร่อนดี
คนง่ายอืม
คนง่าย
อืม อืม แล้วหน้ายางอะไรมันฉีดแล้วเป็นไงมันอ่อนมันนิ่มดีไหม
ค่ะหน้ายางนิ่ม
อ่านิ่มน้ำยางก็ดีเนาะ
หน้ายางนิ่มน้ำยางก็ดี
อืมครับ
เพิ่มประสิทธิภาพ
อ่าแล้วปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ตรงนี้มัน
ยาง สวนสวนนี้กี่ไร่
ส่วนนี้มันส่วนเล็กมันหกไร่ค่ะ
อ๋อนี่สวน อ๋อ
ห้าไร่หรือหกไร่นี่นะมั้ง
อ๋อนี่ขนาดสวนเล็กเนาะ
ค่ะส่วนเล็ก
อ๋อที่ที่สวนใหญ่ก็มีอีก
ใช่
อ๋อ
ส่วนใหญ่อีกยี่สิบกว่าไร่
อืม ยี่ยี่สิบกว่าไร่
ยี่สิบสองไร่ส่วนนี้ส่วนเล็ก
อ๋อช่วงช่วงช่วงนี้ปิดปิดหน้ายางไว้
ค่ะ
ยังไม่ได้กรีดต่อ
ยังไม่ได้กรีด
อืมครับอืมอืมเอาเราก็เดินไปเดินเดินชมหน่อยดิ
ค่ะ เดินดูหน้ายาง
เดินเออเดินดูหน้ายางหน่อย
ทางไหนดี
อ่า
ไปไหนดี <laughs>
กี่ใช้ไอ้กี่กี่ปีแล้วฮะเนี่ยต้นยาง
ต้นยางนี้มันปีปีห้าสองปลูกปลูกนะปลูกห้าสองใช่ไหมพ่อ
ตอนนี้ ห้า อ๋อ ปลูกห้าสอง
ปลูกห้าสองใช่ไหมอ๋อปลูกสี่ห้า
ปลูกสี่ห้าโอ้สิบปีเออสี่ห้า
ใช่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 สิบปีขึ้น
ห้าห้าหกห้าโอ้ยี่สิบปี อืมสิบปีขึ้นอืม
ปีสี่ห้า
สี่ห้าหกห้า
สวนที่มันหลายปลูกสี่แปดใช่ไหม
จะเข้าหกห้าละอืมสิบสิบ สิบกว่าปี
สวนที่มันหลายนะปลูกสี่แปด
ไอ้สี่แปดสวนยี่สิบไร่อะ
ค่ะ
อืม
นี่ปลูกปีสี่ห้า
อ๋อ
ปลูกสี่ห้า
ห่างกันสาม
กรีดเองทำเอง
กรีดเองทำเองโอ้
กรีดเองทำเอง
<laughs> แล้วเอาเวลาตรงไหนทำกันเยอะแยะเลย
เวลาที่พร้อม
ออกจากสวนยางแบ่งครึ่ง
<laughs> โอเคอ๋อ
<laughs> เอาเวลาที่พร้อม
อ๋อหลังหลังจากสวนแล้วราคายางเป็นไงบ้างตอนที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งกรีดไปเมื่อไม่นาน
ดู
ฮ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนบูมมากเลยเจ็ดสิบแปดสิบแต่ตอนนี้ต่ำสุดหนูยังเคยได้ขายกิโลละหกบาทคิดว่าจะถอนต้นยางทิ้งแต่ตอนนี้มัน
<laughs> เหรอ อ๋อ อ่า
แต่ตอนนี้มันขึ้นมายี่สิบ
อ่า
เท่าไหร่แล้วนะยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แล้ว
อ๋อ
ที่ผ่านมาได้อาทิตย์ที่แล้วนี่ขายอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
สูงสุดก็แค่สามสิบแค่นั้นเอง
อืมโอ้มันลงเยอะเนาะ
เออลงเยอะ
อืม แหมนี่ถ้าปลูกอินทผลัมปลูกทุเรียนเนาะเป็นสวน
มันก็จะไม่เหนื่อยไปอีกแบบ
เนาะ <laughs>
แบบนี้มันมันมันยอมรับว่าเหนื่อยถ้าถ้าทำน้อยๆมันก็พอแค่ได้ซื้อกับข้าว
อ่าอืม
ถ้าเราทำน้อยก็แค่ได้ซื้อกับข้าว
มันก็ยังอืมครับ
ถ้าเราทำมากแต่มันก็เหนื่อยมาก
อ่า
เราถึงมีเงินเก็บเงินฝาก
อ่า ตอนนี้สวนสวน
สำหรับยางพารา
สวนยางเนี่ยเขามามารื้อไปทำปลูกสวนทุเรียนกันเยอะนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เขารื้อตัวนี้
อ่าเปรียบเปรียบเทียบเมื่อก่อนก่อนใช้กับหลังใช้
อ๋อหลังใช้มันก็เพิ่ม
เพิ่ม
ปริมาณขึ้นอีก
เพิ่มปริมาณน้ำยางออกมาเนาะอืมกรีดง่ายขึ้น
ค่ะ เพิ่มปริมาณกรีดก็ง่ายหน้ายางก็นิ่ม
อ่า
นะคะ
ครับ
หน้ายางก็นิ่ม
อืม นี่
คนกดก็ง่าย
อ่า
คนน้ำกรดก็ง่าย
ครับ
ไม่ติดโปร
อืม
เพราะว่าเราทำเองด้วยเราถึงรู้ไงคะ
อ่า
เราไม่ได้
<laughs>
เราไม่ได้ให้คนงานทำเราทำเองด้วย
อืมเราทำกับมือเราก็รู้
เราทำกับมือเราก็รู้เราก็เราก็เลยตอบได้ไงคะว่า
ปัญหาอะไรเราก็รู้เนาะ <laughs> แต่
ว่าดีขึ้น
อ่า
กว่าเมื่อก่อน
อ่า คือเราทำกับมือเราจะรู้ <laughs>
ใช่ค่ะ ใครไม่ใช้ไม่รู้นะคะใครไม่ใช้ไม่รู้สำหรับแก้วใช้แล้วเจ๊
อ่าใช่ ทำไมใช้ไม่รู้ อืม
พูดได้
อ่า
พูดได้ว่า ปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้น
อ่าเป็นการ
หน้ายางก็นิ่ม
อ่า
ค่ะ
ครับนี่เป็นการยืนยัน
ค่ะ
เป็นการยืนยันจาก ปากผู้ทำเองเลยพูดง่ายๆนะ
ใช่ค่ะ
นี่
ใช้เองทำเอง
อ่า
แล้วก็ขายเอาเองด้วยยาง
<laughs>
<laughs> แล้วก็ขายเอาเองใช้เอง
ใคร <laughs> เออทำเองนี่แหละถูกต้องที่สุดแล้ว
ค่ะ ทำเองใช้เอง
<laughs> อ่า ปัญหาเราก็รู้อ่านั่นแหละ
ใช่ ปัญหาตรงไหนเราก็รู้
ใช่อืม
ถามได้นะคะนะ
อ่าอ้าวช่วยช่วยช่วยบอกเบอร์หน่อยเผื่อมีคนสนใจถาม
ถามได้ ถามได้นะคะสำหรับไอ้
นะฮะ ตัว
อาร์ ดี
อ่า
ใช้กับสวนยางเนี่ยถามได้ค่ะยินดีตอบให้
อ่า
เบอร์โทรศัพท์ถ้าจะถามศูนย์หกหนึ่งศูนย์สี่เก้าเจ็ดสามสองเก้าค่ะ
อ่าครับ
ของ แก้วพรหมเสนา
อ๋อ
เฟซก็แก้วพรหมเสนาเหมือนกันค่ะ
อ่าดูมีมีเฟซส่วนตัวด้วยนะอ่าอ่ามีแล้วมีแล้วมีออก
ค่ะ มีเฟซด้วย
TikTok อยู่บ่อยๆ <laughs> ติดตามติดตามกันได้นะ
ใช่ ของ TikTok ก็ TikTok ก็สองช่อง
อ่านี่
อีกช่องหนึ่งก็ของแม่แก้ว
อ่า
สวนเกษตร เกษตร ผสมผสาน
อ่า
แบบพอเพียงสวนสุขใจค่ะ
ครับ อ้าวนี่
ของ TikTok
นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ค่ะผสมผสาน ที่ที่ไปดูมาที่ผ่านผ่านมานั่นแหละค่ะมี
<laughs> อ่าอ่า
มีผลไม้หลายๆอย่าง
ครับ
ค่ะ
อืม
ใช้ตัวนี้แหละค่ะรวมกันเลยทั้งป่ายางทั้งสวนผลไม้
อ่า อ่า
ใช้ อาร์ ดี
สองห้าห้าหนึ่งตัวเดียวเลย
สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
โปรตีนอะมิโนของ Dr. Gon
ครับ
นี่แหละค่ะ
อ่าใช้ตัวเดียวเลยมั่นใจ
มั่นใจ
สุดยอดเนี่ย
<laughs>
อ่าสำหรับใครที่สนใจนะครับที่ดูแล้วสนใจตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับโทรติดต่อผมได้ผมณัฐวุฒินะครับ ศูนย์ แปด หก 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 หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง นะครับติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ ยินดีรับใช้ครับ ส่งให้ทั่วประเทศไทย
อ่า
<laughs> ครับ
เหมือนแก้วนี่แหละนะ
อืมเหมือนแก้วนะเหมือนคุณแก้วอ่ามีปัญหาอะไรอยากจะรู้ว่าใช้แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงก็โทรหาคุณแก้วได้
ค่ะ ค่ะติดตาม
นะครับติดตาม
ค่ะ
ติดตามช่อง YouTube ช่องเอ่อ TikTok ช่องนั่นได้นะมีเขามีส่วนตัว
ค่ะ
<laughs> ดีดี
ทั้งเฟซทั้ง TikTok
มีทั้งเฟซอ่า
YouTube ยังไม่ลงช่องยังยังยังไม่โพสต์ยังไม่โพสต์ลง YouTube
อ๋อ อ่าครับ
แต่เปิดช่องแล้ว
เปิดช่องแล้วอ่า
<laughs>
ตอนนี้มีเฟซกับ TikTok
ค่ะ
เนาะเออ
มีเฟซกับ TikTok
ครับ ก็สนใจก็ติดตามติดตามกันนะครับ
ค่ะ ปรึกษาได้ค่ะ
ปรึกษาได้นะครับ โทรมาหาได้เลย
แบ่งปันได้ค่ะความรู้นิดหน่อย
แบ่งปัน อ่าแบ่งปันความรู้กันเนาะ
แลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ
ครับ ของดีจึงบอกต่อ
ใช่
<laughs> ของดีจึงบอกต่อ
เราไม่เราไม่หวง <chuckles>
ครับเนี่ย
เราไม่หวงค่ะ บอกต่อสื่อสารกันไป
ประหยัดประหยัดปลอดภัย
ใช่ค่ะ ประหยัด
ปลอดภัยเนาะใช้แล้วปลอดภัย
ปลอดภัยด้วย
พืชโตเร็วอ่าสุดยอด
พืชขยายเซลล์ได้ดีขึ้น
อืมอืมนี่โตโตเร็วโตเร็วนะครับครับอ่าครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแก้วและคุณ
ค่ะ โอเคนะคะ
ประดิษฐ์ครับ
ประดิษฐ์ค่ะ
ประดิษฐ์นะครับ ที่มาช่วยเปิดใจเนาะเปิดใจใช้
ค่ะ
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งกัน
ค่ะ
แล้วใช้ผลเป็นยังไงก็บอกได้เต็มปากเต็มคำว่า
ค่ะ การันตีว่าเยี่ยมอ่า
เยี่ยมนะนะครับนะครับนะครับ
<laughs>
ไฟในใจไม่เคยหมดลง แต่ยังคงลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกิน ต้องเดินบนเส้นทาง ตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา